สวัสดีครับครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station นะครับ
ผมโบจากประดิษฐ์
ชิงก่อนด้วย
Channel ครับ มันก็แย่งกันอยู่เนี่ยแหละหาวันไหนใครชิงก่อนได้ก่อนอ่ะ
เพราะปกติกูต้องเป็นคนก่อนเว้ยแต่ว่ามันชอบแย่งกู
ได้ข่าวว่ามีลูกเพจน่ารักส่งอะไรมาให้เรากิน
จากจากเทปที่แล้วที่เราอ้อนวอนขอลูกเพจไปลูกเพจก็ส่งมาเว้ย นี่ แกงกะหรี่อีกแล้ว
ไปขอขั้นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมบอกอย่างได้ไหมประเทศเฮียเนี่ยมีแต่แกงกะหรี่เหรอวะ
ก็ไม่รู้เขาส่งมาให้แบบนี้อ่ะ
โอ้
แต่อันนี้แบบจริงจังเลยนะก็คือเป็นแกงสำลีไอ้แกงกะหรี่จะไปแกงสำลี
อ่ะ
แกงกะหรี่สำเร็จรูปที่กินแบบจริงจังในครัวเรือนเลยของญี่ปุ่นเขา
อ่ะ อ๋อ
ทุกทีที่เราเอามาเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแบบไอเซนไตแกงกะหรี่ที่เป็นเด็กๆกินอันนี้คือจริงจังในครัวเรือน
อ่าใช่ใช่ คือหมายว่าวันนี้หิว
อ่า
ซื้ออันนี้มา
อุ้ยขายขายห่ออยู่นะ
โอ้
มีกี่ห่อไม่รู้อะประมาณเนี้ย อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นจริงจังเลยนะฮะ ยังไม่หมดอายุด้วยนะฮะอีกประมาณสองเดือน <laughs> เอ้าสิบห้าเดือนหกถ่ายกันอยู่ละเดือนสี่
อ่าเดือนสี่
อีกสองเดือน
สองเดือนวิธีการทำไงครับไปอันนี้
วิธีการก็ง่ายๆนะฮะเดี๋ยวติดหม้อไว้อ่ะนี่ต้มน้ำเอาซองข้างในไปต้มน้ำประมาณสามนาทีหรือเทใส่จานแล้วก็เอาไอ้พลาสติกยืดๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่แรปอาหารอ่ะ
อ่า
คุมไว้ก่อนแล้วก็เอาไปเวฟไว้ประมาณนาทีหนึ่งด้วยเครื่องไมโครเวฟประมาณเนี่ยหกร้อยวัตต์ประมาณนี้
แล้วไปว่าวิธีไหนอร่อยสุดครับ
ต้มสิครับ ที่เราลองกันมาหลายครั้งเนี่ยต้องต้มเท่านั้นเว้ยถึงจะอร่อย
เพราะว่าไมโครเวฟเนี่ยมีปัญหาคือมันเหมือนกับมันมีรังสีที่ดูดดูดน้ำออกไป
ไม่ไม่วิธีการทำให้สุกของไมโครเวฟเนี่ยคือการทำให้มันร้อนจากข้างใน
หรือเปล่า อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นของที่ใส่เข้าไปต้องมีน้ำ
อ่า
เอาตะเกียบใส่เข้าไปมันก็ไม่ร้อนเพราะไม่มีน้ำมันไม่มีความชื้นอะไรพวกนี้
อ่า อ๋อคือทำความร้อนจากข้างใน
ใช่จากข้างในและของนั้นต้องมีความชื้นมีน้ำในนั้นด้วยถึงจะร้อนออกมาได้สังเกตไหมเราเอาไก่ย่างไปใส่เข้าไปข้างในมันก็ไม่เกรียมเหมือนเดิมไม่กรอบเพราะมันร้อนจากข้างใน
อ่า โอ
เออป้ระมาณนี้
เป็นวิธีการทำงานไมโครเวฟนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็พี่โบก็มึนๆเหมือนกันบางทีก็งงๆกับระบบมัน
อือฮึ แกะเลยไหม
แกดิ
เฮ้ยนี่นี่นี่ beef ด้วย
เนื้อเนื้อ
beef curry แกงกะหรี่เนื้อ มันน่าจะมีของที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะอร่อย
ขอบคุณลูกเพจที่ส่งมาให้นะครับ
เฮ้ยสี่ซองเลยโบเดี๋ยวให้เขาดูกันเนี่ยแกะออกมาปุ๊บมีทั้งหมดสี่ซอง
เราต้ม โอ้โหวันนี้เราต้มต้ม
เราต้องต้มกันประมาณ
สองสามซองทีมงานด้วยเผื่อหนึ่งอ่า
อีกซองหนึ่งก็เก็บไปถึงแกะออกมาแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเขาก็ยังเขียนอยู่ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่แล้วตัวมันเริ่มเทิมเลย
เออว่ะใช่ใช่ก็ยังบอกนะวันปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนหกวันที่สิบห้านะครับ
เนี่ย เฮ้ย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  ลองจับดูดิ
เฮ้ยมีเป็นชิ้นเลย
มีเป็นชิ้นๆด้วยอ่ะเหมือนจะมีเนื้ออยู่ข้างในไหมบ่
มา
มันเป็นตอนๆอยู่ข้างในเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตุ่มๆเนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยตุ่มๆอย่างนี้เลยอ่ะเออเนี่ย
เออเนี่ย เป็นดุนๆอยู่ข้างในเลยเว้ย
เอามาไปเวลานี้อย่ารอช้าทำไงบ้างครับขั้นตอน
ไม่มีอะไรง่ายๆหม้อมาแล้ว เปิดสิครับ ต้มน้ำให้เดือดเดี๋ยวรอมันเดือดก่อน
ต้องให้เดือดก่อนใช่ไหม
ต้องให้เดือดก่อนแล้วก็เอานี้ยัดลงไปสามนาที
แล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
โอ้ชีวิตง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เออ นี่แบบกินแบบจริงจังด้วยเดี๋ยวลองมาดูกันว่าถ้าเป็นแกงกะหรี่เนื้อแบบจริงจังเนี่ยมันจะอร่อยและเด็ดกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่าที่ทำมาแบบเป็นเซนไต
อื ม โอ้โห
เนี่ยมันได้แล้วใส่ไปเลย
แต่เลยอ่ะ
สามซอง
เต็มไหมเต็มซองไหม
เต็มอยู่เต็มอยู่สามนาทีจับเวลาก่อน
คาดหวังไหม
คาดหวังคาดหวังอันนี้คาดหวังเลย
เฮ้ยกูเขาคาดหวังเลยคาดหวัง
ดูห่อแล้วมันดูน่ากินเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเอ้ยเป็นแกงกะหรี่เนื้อด้วย ต้องอร่อยแน่ๆ
โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปเลยสามนาที
ตัดมาอย่างรวดเร็ว
สามนาทีผ่านไวอย่าโกหกแล้วก็มี
มาพร้อมข้าวด้วย
ข้าวพร้อมเลย
แต่รอบนี้ต้องเป็นข้าวสวยธรรมดา
เออตรงๆเลย
เราหุงข้าวญี่ปุ่นไม่ทัน จะได้รู้ไปเลยไงว่าถ้าของเขาดีจริงอ่ะกินกับข้าวอะไรก็อร่อย
โอ้โห
โอ้โหฟังดูดีไหมของลูกเพจก็ต้องอวยเขาหน่อยนึงเขาจะส่งมาให้เดี๋ยวนะเนี่ยได้เวลาสามนาทีกว่าแล้วเดี๋ยว
อ่ะปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ไปกันไปกัน อือหือ ระวังข้างล่างมีปลั๊กไฟอยู่โอ้โห
โอ้โห ที่นี่เพอ <laughs> ไม่น่ารอดครับอันนี้น่าจะร้อนสุดขีด
ได้เดี๋ยวมั้ง <laughs> จะดีเหรอวะ ไม่ไหวว่ะต้องเอาที่หนีบแหละ
กระชอนขึ้นมาเอาละมาครับรอดเลยไม่รอด
อือหือ
ร้อนเหลือเกิน
อ่ะเดี๋ยวซองแรกก่อนเอ้ยเฮ้ยฉีก
ไม่เห็น
ฉีกอึ๊บอ่ะกลางกลาง
ประมาณนี้มองเห็นใช่ไหมเขาไม่ค่อยเห็นอยู่ดีว่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดนึงนิดนึง อุ้ยมือบังว่ะ
มือบางมือบางเอาอีกห่อแล้วกันแต่สวยมากเลย
ไอคอนึง
เออให้ฉีกง่ายดีนะ
เออ อ่าฉีกง่ายแค่นี้นะ
แพ็กเกจญี่ปุ่นมันดีอย่างนี้นี่เอง อ่ะเอาใหม่ แก้ตัวในการเท
อ่านี่เทคสองครับเทคสอง
อือหือ นี่ดูดีอ่ะ
ผ่านไหม
ผ่านผ่านอร่อยยัง <laughs> กลิ่นมันดีมากเลยนะ
เอาละ
เนี่ยหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวให้เขาดูของที่มันมีให้ในซองก่อนน่าจะเป็นมันเนอะ หรือเปล่า
แครอทหรือมันเนี่ย
เขามีเนื้อไหม
มีเนื้อด้วยมีเนื้อด้วย
ลองชิมดูก่อนเดี๋ยวมังโบ
ลองก่อนลองน้ำก่อนลองน้ำก่อน เฮ้ย
ดีอ่ะ
ก้อนใหญ่ก่อนลองก้อนใหญ่ที
เนี่ยเหรอ
คาดหวังก้อนนี้มาก
มันคืออะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นมัน
มัน
อร่อย
กินกับข้าวดูก่อนนะ
มันอร่อยมาก
ตอนนี้อร่อยแล้วแบบอยากกินกับข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งกินแครอทกินแครอทก่อน
มีแครอทด้วยเหรอ
ไม่นี่ไงนี่ไงมัน
ไม่ มันสีคล้ายๆกันนะมองไม่แยกไม่ออกอ่ะ
ไหนกินป่ะแครอทป่ะ
ลองนี้ชิ้นเล็กๆดิ อะไรวะเนี่ย
แครอทแครอทใช่นี่รสแครอท มีแครอท
อืม ไม่มีเนื้อเลย เดี๋ยวเขาบอกรสเนื้อ
น่าจะปนปนในนี้มั้ง
เหรอ
น่าจะปนกับอ่าน่าจะบดเป็นในนี้ไม่มีก้อน
อืม
กินกับข้าวเลย
ไป
ตักละ
ข้าวสวยไทยเนี่ยแหละ อือหือ ดีอ่ะ คนละเรื่องกับไอ้ข้าวแกงกะหรี่เซนไตเลยวะบอก
มันเข้มข้นมากมันอร่อยมากมัน
ใช่แล้วมันมีความเผ็ดแบบ สไปซี่อยู่ข้างในซ่อนอยู่ด้วยอ่ะ
แล้วมันทำง่ายมากด้วย
ใช่
คือแม่งแบบขออนุญาตพูดหยาบนะซื้อเฮี้ยนี่มา ต้มน้ำร้อนใส่ปุ๊บเอาข้าววางปุ๊บแดก
อืม
อันนี้บอกเลยลูกเพจกราบขอบคุณมากชีวิตนี้ได้กินของอร่อยแล้วไปหาซื้อไม่รู้เขาซื้อที่ไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่าอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยเหี้ยเลยอันนี้มึงไปซื้อพูดเลยว่าอร่อยไม่อร่อยนี่โอ้โหคือรสมันละมุนกว่าเซนไตแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบมันหรือแครอทที่มันเป็นหั่นไว้แล้วอะที่หั่นสำเร็จอร่อยมาก
อืม ชิ้นมันใหญ่ด้วยนะที่มันหั่นมาเนี่ย
เออแล้วมันแบบมันพอดีคำแล้วแบบ แกงกะหรี่ก็แบบเข้มข้นมันไม่รสเหมือนแบบเด็กๆอ่ะ
ใช่
อันนั้นรสจะแบบเหมือนเด็กๆอันนี้รสแบบ กึ่งผู้ใหญ่แล้วแบบ คือเราทานได้อ่ะ
อืม
โหแบบ แบบ
ดีอ่ะ
รสชาติเหมือนเอาจริงเหมือนกินพวกแบบร้านแพงๆเลยนะตามห้างอ่ะ
เพราะว่าคราวที่แล้วเราบอกว่าไอ้แกงกะหรี่เซนไตอ่ะ
อืม
จะเหมือนกับที่เราไปกินตามร้านอาหารที่แบบตามห้างอ่ะ
อ่า
ก็เป็นแกงกะหรี่อย่างนั้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนเหนือขึ้นอีก
มันเหมือนตามแบบที่เขาขายแกงกะหรี่โดยเฉพาะอะที่ร้านที่มันร้านเคอรี่แบบแกงกะหรี่เลยอ่ะข้าวแกงกะหรี่อ่ะ
เออ อืม
ยี่ห้อดังๆหลายยี่ห้อเทียบได้เลยนะอร่อยขนาดไหนคะ
โคตรอร่อย
นี่ขนาดเสียงทีมงานพูดนะ
อืม
คืออร่อยจริงๆนะเนี่ย
มีเขามีส่งมาอีกไหม
ส่งถ้าส่งมาได้ส่งอีกนะครับผมจะขอบคุณมากครับอันนี้ลูกเพจซื้อให้
อืม
ไม่มีสปอนเซอร์กินให้ดู
ไม่มีกินให้ดูเฉยๆมันอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย ถ้ามีสปอนเซอร์จะบอกยี่ห้อนี้เข้ามามีสปอนเซอร์จะบอกว่าเอ้ยอันนี้อร่อย <laughs> อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะเขาให้มากินจริงๆนะ
คือปกติอะถ้าเราไม่ซื้อกินกันเองก็มีลูกเพจส่งมาให้
อืม
อยู่แค่นั้นแหละจะหมดจานแล้วเนี่ย
ไปญี่ปุ่นนะครับอันนี้เลยโชว์ ให้ดูนี่นะครับแบบนี้
ไทยมีขายบ้างวะไม่น่ามีนะเพราะว่า
ไม่น่ามี
ถ้ามีอ่ะ มันจะต้องมีสติกเกอร์ผู้นำเข้า
อ่าใช่แปะแปะ
เพื่อจำหน่ายอะไรเงี้ยผู้จัดจำหน่ายว่าเป็นใครนะเข้าจากไหนแปะอยู่ข้างในเนี้ย
อ่าอ่า อืม
แต่นี่ไม่มีเลยแสดงว่าต้องฮิวเข้ามาละ
อันนี้การันตีเลย นะก็ ลองดูผมไปให้คะแนนเลยมา
อันนี้เหรอ
โอ้โหแบบพูดตรงๆเลยจากใจ
อือหือเต็มเท่าไหร่
สิบอะ
ให้สิบเลย
โอ้โห
อร่อย
นี่สิบใช่ไหมโอ้ยี่สิบมันเท่าตัว
ปกติไม่เคยให้เต็มนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
นานๆจะมีแบบต้องอร่อยจริงๆอ่ะ
คืออร่อยจริง
เอออร่อยมันเป็นแกงกะหรี่ที่ผู้ใหญ่กินแล้วก็โอเคเลยเพราะอย่างที่บอกมันมีความเป็นสไปซี่เผ็ดๆอยู่ด้วย
ใช่แล้ว
แล้วมันก็ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดไร้สาระไอ้โบยังกินได้เลย
ใช่แล้วมันมันมันไม่ใช่รสแบบเหมือนข้างเส้นไตที่เรากินอ่ะมันรสมันเข้มข้นกว่า
อืม ใช่เขาดูจากสีก็รู้แล้ว
แล้วแบบผักเผือกแบบมันให้มาแบบตั้งใจอ่ะ
อืมใช่เพราะว่ามันเอยแครอทเอยหรือที่เขาหั่นหั่นมาให้เราเนี่ย หั่นแบบจริงจังอ่ะ
อืมสุดท้ายต้องยีก็ขอบคุณลูกเพจมากๆที่ส่งมาให้นะครับ
อืม อือฮึ
ถ้าใครอยากจะส่งอะไรมาให้เรากินย้ำขออย่าสดเอาเป็นแบบของที่สำเร็จรูปแล้วมาเดี๋ยวเราต้มกินอะไรง่ายๆแล้วทำให้ดูสามารถส่งมาได้ที่เพจพ่อบ้าน
อย่างเงี้ยสำเร็จรูป อืม
Station ได้เลยนะครับที่
อือฮึ
Facebook นะครับ
ครับ
ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยอย่าลืมกด
อือฮึ
subscribe กดกันระฆัง
ระฆังเออระฆังระฆังระฆัง
ระฆัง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  และที่สำคัญเลย
อืม
คอมเมนต์มานะครับมีอะไรแปลกๆมีอะไรอยากให้ลองเขียนมาเลยแต่ขอนะครับรายการเราเป็นสำเร็จรูปถ้าอยากไปดูของสดไปดูช่องอื่น
อืม
<laughs> ช่องกูช่องขี้เกียจ
อืม
นะเอาประมาณนี้นะครับแล้วตอนหน้าไปเรามาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับตาดาดาดาตา
ครับ โอ้พอแล้วโม่
ตาดาดาดาตา
มึงจะเต้นอีกเหรอ